เราจะมา ซอยงานยืดกันนะครับทุกคนแล้วก็เก็บความยาวออก อันนี้ลูกค้าไปยืดผมมานะครับ เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ประมาณ หก เดือน แล้วก็ลูกค้าจะหยุดเคมีทุกอย่างนะครับ วันนี้ลูกค้ามาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจาก เอาเอากลุ่มไหน <laughs> ถ้าตัวเองมาจากอเมริกา
อ่าลูกค้ามาจากอเมริกานะครับเดี๋ยวพี่นั่งตรงๆ ผมกำลังจะตัด ผมนิดนึงโอเคโอเค
แต่แต่บ้านอยู่บุรีรัมย์
ครับ
มาเที่ยวภาคตะวันออก
เนี่ยทุกคนดูครับเนี่ยมันเหมือนวิกทุกอย่างเลยเพราะโครงสร้างเขาถูก เปลี่ยนโครงสร้างจากน้ำยายืด มันตรงแบบเป็นวิกอะ
ค่ะ
กองเชียร์เยอะ
อ่าเดี๋ยวพี่ก้มนิดนึงโอเค พี่เตรียมมาทางนี้อ่าแล้วก้มอ่าโอเค
แต่เมื่อก่อนไว้ผมสั้นไงจนใครคิดว่าเป็นทอม เพราะบุคลิก เลยมาไว้ยาวไว้ยาวเพื่อควบคุมตัวเองไม่ให้มัน เป็นมากกว่านั้น แต่สงสารผมมันไม่รอด
ครับ ทีนี้พี่พี่ออกอาตะแคงอ่าโอเค
อันนี้ตัดผมในรอบยี่สิบปีนะเนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนไม่ตัดแค่เล็ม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  แต่เมื่อก่อนนู้นจะไว้ผมยาวตลอดเอ้ยผมสั้นตลอด
ครับ
เนี่ยผมยาวจะสระทีต้องเป็นชั่วโมงนะยุ่ง
ใช่ครับ
อยู่กับผมเนี่ยเป็นชั่วโมง
ใช่แล้ว
โอ้ยเบาก็จะแห้งตอนสระก็
นิดนึงเราด้วยเองดู
ถ้าอยู่ไทยก็ไม่เคยสระเองด้วยนะ
แล้วดูดูมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
โอ้ยดูมาเป็นปีแล้ว ดูดูมาหลายคลิปเยอะมาก แต่ไม่รู้เป็นไรนะรู้สึกว่าจะมีแต่คนชอบมาจากเมืองนอกมาตัดได้แสดงว่าคลิปของจ้างแว่นเนี่ย ไปถึงไกลมาก
เยอรมันนอร์เวย์
ใช่
อเมริกาก็มีออสเตรเลียเยอะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเมืองนอกมันแพง
แพงอ่ะเขามีตังค์แต่ว่าทำได้ไม่เหมือนคนไทย
แต่ช่างช่างฝรั่ง ใช่ เป็นลูกค้าประจำแต่ก็หายาก เหมือนพี่พี่เจอร้านคนไทยโอ้แต่ต้องขับรถไปห้าชั่วโมงโอ้ย โอ้ยตายแล้ว อุ้ยสีขาวสวยจังเลย ขาวไม่เคยพบเคยเห็น มันขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ข่าวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เคยเจอขาวแบบนี้ไหม
มีครับ
เออเรา
อยู่ในช่อง
เราเห็นแต่คนอื่นเขาขาวให้เป็นสีเทาก่อนแล้วค่อยขาวไอ้นี่ขาวเลย
ก็มันขยับจากขาวนิดนึงพี่ก็ย้อมย้อมย้อมและนี่คือหกเดือนที่ไม่ได้ย้อมมันก็เลยขาวเลย
อืม
เออ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't
หลังจากสระครับทุกคน ความจริงเปิดเผย
อ่าว่ามา
อ่ะมีเอียงนี้อ่า
ทองเป็นอยากทองสีเหลืองทองให้มันเป็นไม่ใช่สีขาวแล้ว ช่างยาวอย่างนี้
เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงที่เราขึ้นเอาไว้ เดี๋ยวบำรุงเคราติน ฝากให้ทุกคนดูนะครับ การยืดผม แล้วก็มาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนทรง ถ้ายืดก็ต้องยืดตลอดชีวิต แต่มันจะมีจุดเปลี่ยนที่เราไม่ยืด มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
ก็ชีวิตที่แข็งแรงนะ มันอยู่ประเทศ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
เอียง คอ
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go
ครับสวัสดีครับพี่อ๋อเรียบร้อยครับนี่ก็เป็น
สวัสดีค่ะ
finish look เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ได้ทำการซอยผมยืดนะครับแล้วก็อันนี้คือการเซตทรงนะครับเพราะว่าโครงสร้างผมผ่านการยืดมามันก็จะค่อนข้างที่จะตรงมากๆแล้วก็เราจะเก็บทรงเพื่อที่รอผมยาวแล้วก็มาเก็บเดี๋ยวพี่ก็จะไปเก็บให้เพื่อที่จะสั้นกว่านี้แต่ว่าวันนี้มันไม่สามารถสั้นทีเดียวไปได้เลย
ใช่ yeah
แล้วก็อนาคตก็คือจะงดใช้เคมีงดปิดผมขาวงดทุกอย่าง
ใช่ใช่
ก็จะเป็น healthness เต็มตัวไปเลยออร์แกนิก <laughs> สวยแบบออร์แกนิก
ใช่แล้วค่ะใช่
<laughs> เป็นยังไงพี่หลังจากที่ดูใน YouTube แล้ววันนี้ได้มาตัดผม ช่างแว่นพูดเสียงดังไหม
ดังมากตอนนี้รู้สึกเบาสบายหัวที่สุดเลย
หมายถึงว่าเวลาพูดกับลูกค้าแว่นจะซีเรียสเรื่องการคุยก่อนที่เราจะตัดนะ
<laughs> เออ ใช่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 มันต้องเอาให้
มันสำคัญ
concept ให้แน่ชัดก่อน
ใช่ครับ เราต้องคุยและทิศทางและอธิบายว่ามันอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงยังไงยังไงและให้ลูกค้าเป็นคนเลือกเอง
ใช่ ไม่ไม่ใช่ว่าตัดไปคิดไปเดี๋ยวมันไม่ถูกมันต้องมันต้องล็อกให้ได้ก่อนว่าฉันเอาอย่างนี้อย่างนี้นะ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้ตัดไปคิดไปไม่ได้เออ เพราะแว่นเจอแบบนี้มาเยอะมากเลยพี่จริงๆอ่าเนี่ยเห็นไหมทุกคน
ใช่
โหดูดู high class ไฮโซมากๆเลย ใส่ชุดโอเคมากเลย ยังไงก็
สมสมเป็นอาจารย์
เออ เป็นอาจารย์ด้วยเนี่ยทุกคนลุคนี้มาจากอเมริกาเนาะใช่ครับเอามามาจากอเมริกาแล้วก็ดูใน
ใช่ค่ะ
YouTube น้องแว่นเป็นปีแล้วรอบนี้ก็ได้กลับมาเมืองไทยแล้วก็เที่ยวด้วยแล้วก็มาทำผมด้วย
ใช่ดูหลายดูหลาย ใช่แล้วผ่านมาทางนี้ต้องแวะสักหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฝากบอกคนในโซเชียลที่อยู่คนไทยในต่างแดนหน่อยพี่
ค่ะเพราะว่าเห็นมาหลายหลายหลายคลิปจนกระทั่งอยากมาทำแล้วก็รับรองไม่ผิดหวังแน่ค่ะ
อ่า อืมโอเคช่างแว่นก็ต้องทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ต้องคุยให้ขาดก่อนทำ
โอเคค่ะ ใช่เราต้องตกลงกันก่อนว่าเราจะเอาแบบไหน
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่โอเคพี่อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณลูกๆด้วยขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
นั่งรอคุณแม่อืมโอเคเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้ดู body เลยอ่ะพี่พี่ลุกขึ้นเลยดูครู body เนี่ยทุกคนคุณครูนะครับนี่คุณครูมวย <laughs> เห็นไหมดูหุ่นซะก่อนนี่อ่า
ไม่เตะโชว์แอป
โอ้ยย่อย่อ
นี่
ขึงก็พี่อายุเท่าไหร่แล้วทานโทษบอกคนใน
โอ้โห
YouTube หน่อยสิ
ไม่ไม่บอกดีกว่า
<laughs> ไม่สะดวกโอ
Were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it
ขออีกทีอือ
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
เขาหน้าเป็น เป็นลอน auto เลยลอนแบบทรงแม่ให้มาเออแล้วก็เข้าล็อกปึ๊บเห็นไหมครับ อันนี้เราจะถักหูหรือเราจะปล่อยอย่างนี้ก็เข้าล็อก ถ้าเรามัดจะมีปลอยหวานลงมาปิด ก็ลงมา ใช้ข้างนะครับ ดูออกมาอันนี้ก็ไปอ่าเข้าล็อกดีเลยนี่แล้วก็เป็นหางนะครับนี่อ่านี่ไม่ได้เซ็ตทรงนะอันนี้คือเป่าอย่างเดียวก็จะประมาณนี้ก็จะฟูเบาๆถักดูหน่อยอ่า เกาหลีก็มาขายขนตานะคะหญิง <laughs> ขนตาอยู่ไหน โอ้ย ออกงานได้เลย ขออีกทีอื้อโอ้โห พอมันเข้าทรงแล้วความยาวไม่ไม่ได้แบบว่าเอาออกเยอะจนเกินนะความยาวถือว่าโอเคแล้วก็ได้ shape ทรงได้มันได้เอวได้มี shape ทรงเขาไม่ได้ตัดมาเกือบสองปีนะปีกว่า นี่ก็บำรุงผมเอา